แล้วก็พุชออกมาออกมาเช่นแอร์โดนตัวหนูใช่ไหมคะหนูรับรู้ว่าแอร์โดนตัวแสดงว่าโดนรูปแล้ววิญญาณรับรู้ รู้สึกอะไรรู้สึกเย็น เย็นแล้วยังไงต่อจำได้เย็นอย่างเงี้ยจะหลับ จำได้ว่าถ้าอากาศเย็นจะหลับสังขารก็เลยทำไมครับปรุงแต่งจิตอ๋อเราต้องออกไปล้างหน้าแล้วหนูก็ไปล้างหน้ากลับมาก็สดใสเหมือนเดิมโอเคไหมขันธ์ห้าเนี่ยลูกเด็กๆครับจัดอยู่ในหมวดทุกข์ คือธรรมะที่ควรต้องรู้โอเคไหมคือธรรมะที่ควรต้องรู้ทำความเข้าใจอันนี้ครูยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ สมุทัยเนี่ยแปลว่าอะไรสมุทัยเนี่ยแปลว่าเหตุแห่งทุกข์ แปลว่าถ้าหากว่าเราทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันจะเกิดทุกข์ มันเลยเป็นสาเหตุไงมันเลยเป็นฝั่งที่อยู่สาเหตุ ทีนี้เมื่อสมุทัยเนี่ยคือเหตุแห่งทุกข์ครับเราควรจะต้องจัดการอย่างไรกับมันครูบอกว่าเราควรต้อง don't มัน don't แปลว่าอะไรแปลว่าไม่นะอย่าทำมันสมุทัยเด็กๆครับมันจึงเป็นหลักธรรมที่เราควรต้องละ อีกครั้งนะสมุทัยเนี่ยจึงเป็นหลักธรรมที่เราควรต้องละ ต่อนะครับผม ถัดมาเราไปต่อกันที่ ตัวอย่าง สำหรับตัวอย่างของสมุทัยเนี่ยคุณครูแกงส้มยกตัวอย่างเช่นหลักธรรมที่ชื่อว่ามิจฉา วนิชา เด็กๆตอบคุณครูแกงส้มมิจฉาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีตอบครับ เออส่วนวนิชาตัวนี้เด็กๆจดเอาไว้มันก็คือการค้า ค้าที่ไม่ดีค้าที่นำไปสู่ความเสื่อม ค้าที่นำที่ไม่ดีนำไปสู่ความเสื่อมเนี่ยเด็กๆคิดว่าควรจะมี ควรจะมีอะไรบ้างเช่นค้าอะไรบ้างครับหนึ่ง ค้ายาดีมากค้าอะไรอีกเร็ว ค้ามนุษย์เออค้าอะไรอีกเร็วค้าอาวุธแบบนี้เป็นต้น แสดงว่าเด็กๆครับมิจฉาวนิชา เป็นธรรมที่อยู่ในหมวดอะไรตอบคุณครูแกงส้ม สมุทัยทันไหมครับ ทันเนาะ